สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่องอสังหาของเรา แต่วันนี้แบบไม่ได้มาขายบ้านแล้วก็มาขายที่ดินนะคะ แต่ว่ามาแชร์ไอเดียบ้านสวน ที่นี่จะเป็นบ้านของคุณอาพี่ณัฐนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบ้านกันนะคะ พี่ณัฐคะ เราเคยมาตั้งแต่ตอนที่คุณอาพี่ณัฐกำลังสร้างอยู่ แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาโอ้โหหลังใหญ่มากๆเลย จะสร้างเป็นแบบว่าข้างบนเป็นไม้ ข้างล่างเป็นปูนนะคะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงคือ
<chuckles> จะนั่งตรงนี้ค่ะ
จะนั่งตรงนี้คือหลานของพี่นัทนะคะน้องขนมปังสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่าป่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมบ้าน
<chuckles>
ก่อนที่จะมาชมภายในบ้านเดี๋ยวพาไปชมนอกบ้านก่อน ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้สวยๆประดับประดานะคะคุณผู้ชมอ่ะน้องบอกขนมปังมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางฝั่งขวามือของบ้านก่อนนะคะ
นัดโทรศัพท์นัดอ่ะ
วันนี้ ค่ะมา
โทรศัพท์ใคร
ค่ะของแบบพาคุณผู้ชมมาแชร์ไอเดียบ้านสวนสวยๆนี่คือเจ้าของบ้านนะคะคุณผู้ชม
อืม
คุณพราวแสงนะคะ อันนี้อยู่อยู่กี่ปีแล้วคะที่สร้างแล้วแบบเข้าอยู่แล้วนะคะ
อยู่ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วนะคะ
ห้าปี
ก็คือจะสร้างเป็นลักษณะที่ว่าข้างบนเป็นไม้
บ้าน ข้างบนเป็นไม้บ้านเก่าไง
ค่ะเป็นเป็นบ้านเก่าแล้วก็เอามาสร้างใหม่ใช่ไหมคะ
บ้านเก่า เอามาสร้างเอามาสร้างเป็นใหม่รูปแบบใหม่
อ๋อ รูปแบบใหม่ ส่วนนี้ก็ข้างล่างเป็น
แล้วก็ ปูน
ปูน
อ่า
แล้วมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
มีข้างล่างหนึ่งห้องนอนข้างบนหนึ่งห้องนอน
ค่ะเดี๋ยวลูกค้าบอกว่า
ห้องน้ำสอง
ขายเท่าไหร่ <laughs> เราไม่ได้ขายนะคะคุณผู้ชมแชร์ไอเดียนะคะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวว่าบ้านปลูกอย่างนี้
ใช่ ว่าบ้านน่าอยู่แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมชมรอบๆบ้านก่อนว่าน่าอยู่อย่างไรนะคะ มานี่เร็วขนมปังมา
อย่า อย่าถ่ายอย่าถ่ายที่เก็บขยะนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของบ้านสวน แต่ว่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็น
เนี่ยต้มจี๊ด
ส้มใช่ไหมคะ
ต้มต้มจี๊ดเนี่ยนะทำไอ้เนี่ย
เดี๋ยวต้องให้เจ้าของบ้านแนะนำนะคะ
เอามาต้มนะมาต้มแล้วก็ดองน้ำผึ้งนะโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
กินตอนเช้าหายไอ
โอ้โหอันอันนี้คือใช้ประโยชน์ได้แล้วใช่ไหมคะซื้อมาต้นละเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช้ประโยชน์ได้ ซื้อมาต้นละเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะยี่ยี่สิบสามสิบอะประมาณนี้
<laughs> โอ้ถูกมากเลย
แต่ว่ามีประโยชน์มากแต่โอ้โห
มีประโยชน์ อุ๊ยดกนะคะดกมากๆเลย
ลูกมันเยอะลูกมันเยอะ
ขอเก็บภาพด้วยค่ะ
อืม
เราก็จะมีเราจะมีผู้ช่วยนักรีวิวด้วยนะคะไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกัน ต้นนี้ต้นอะไรพี่นัทรู้จักไหมคะ
ตีนเป็ด
ต้นอะไรคะ
ตีนเป็ดสิ
ตีนเป็ดน้ำ
<laughs> ตีนเป็นน้ำที่มีกลิ่นหรือเปล่าใช่ไหม
น้ำ <chuckles>
ไม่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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอันนู้นแก้วมังกรปลูกแก้วมังกรนะมีกลิ่น
อ๋อ แก้วมังกร
แต่ไม่ให้มันมีดอกคอยตัดอยู่ตลอด
ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนนะคะ อุ้ยน่ารักมาก อันนี้คือเขาไม่ได้ทานแต่ว่าเอาไว้แบบสวยงาม
เอาไว้ปลูกไอ้นั่น
ปลูกอะไรคะ
เอ่อกล้วยไม้ได้
อ๋อ ปลูกกล้วยไม้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ต้นไม้ที่แหม่มก็ไม่ได้รู้จักนะคะคุณผู้ชม น้องนมปังลงมาค่ะ มาทำงานก่อนมาทำงานก่อนเร็วมาทำงานก่อนเร็วเดี๋ยวให้ค่าตัวให้ขนมห้าบาทเดี๋ยวให้ขนมอะไรนะปูไทยใช่ไหมหนูเอาปูไทยปะ
ขนมหา
ปูไทยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศบ้านสวนก่อนนี่ค่ะต้นไม้นะคะดอกไม้สวยๆถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ไปนี่นะคะคุณผู้ชมข้อดีนะคะของการมีพื้นที่กว้างๆนะคะคุณผู้ชมก็คือเด็กน้อยเนี่ยเขาจะชอบวิ่งเล่นมากๆเลยสังเกตจากหลานของพี่นัทนะคะแบบวิ่งตลอดเลยนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้เรามาเจอมะม่วงต้นใหญ่ นี่มะม่วงต้นใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้โห ถ้าเอาไปขายนะจะได้เยอะนะคะคุณผู้ชมหรือว่าจะทานเองแบบแจกครอบครัวก็ได้เลยนะคะ
แจกแจก
อันนี้อันนี้อ่าเจ้าของไม่ได้ขายนะคะคุณผู้ชมเอาไว้แจกนะคะแล้วอันนี้กี่ปีแล้วคะ มะม่วงนี้
ห้าปีเนี่ยมันก่อนก่อนปลูกบ้านอ่ะ
ก่อนปลูกบ้านอุ้ยต้นใหญ่มากเป็นมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้นะคะคุณผู้ชมเราจะต้องทานตอนสุกนะคะเพราะว่าทานตอนนี้เขาจะเปรี้ยวนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็จะมี
น้ำดอกไม้
จะมีเอ่อด้านหน้าบ้านที่เป็นระเบียงนั่งเล่นสบายๆนะคะ แล้วก็นี่ต้นอะไรคะพี่นัท
อะโวคาโดค่ะ
อ๋ออะโวคาโดแต่ยังไม่มีลูกนะคะ อันนี้ต้นมะเหมี่ยว
ชมพู่มะเหมี่ยว
ชมพู่มะเหมี่ยวป่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมข้างนอกกันดีกว่าแล้วก็เจ้าของบ้านนะคะเขาจะทำเป็นประตู กั้นไว้อีก step หนึ่งนะคะ บริเวณนี้ก็ยังมีปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมายอันนี้เป็นใบยอหรือเปล่าคะพี่นัท
ใช่ค่ะต้นยอ
อ่านี่นะคะ โอ้ยร่มรื่นมากเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันค่ะถ่ายรูปกันค่ะผู้ช่วยผู้ช่วยทำงานของป้าแหม่ม ไปอ่ะไปเปิดประตูให้หน่อยค่ะไปเปิดประตูให้หน่อย น้ำบ้าง อ้าวไปไม่สามารถที่จะสื่อสารกันเข้าใจแล้วอันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
หมากค่ะ
ต้นหมากใช่ไหมคะอ่ะหนูเปิดประตูให้ป้าแบบไหนค่ะ เปิดเลยไป เขาปั้นไปทางนู้นแล้วลูกเขาห่วงน้องนะคะคุณผู้ชมไป
<chuckles>
เราก็จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศบ้านสวนอีกสวนหนึ่งเป็นสวนที่สองนะคะคุณผู้ชมตอนนี้แบบมาอยู่ในสวนด้านนอกของบ้านแล้วนะคะก็คือจะเป็นพื้นที่สวน
อ้าวเช็ดก่อนนะเช็ดก่อนนะ
ไม่ได้เลยนะคะ และแล้วระหว่างที่เราระหว่างที่ถ้าเรามีพื้นที่ที่ว่าติดริมน้ำเราจะต้องระมัดระวังเด็กนะคะเพราะว่าเขาจะชอบวิ่งวิ่งไปคลองนะคะตรงนี้เป็นคลองอะไรคะพี่นัท
คลองบางป่า
คลองบางป่านะคะคลองบางป่าของจังหวัดราชบุรีนะคะบรรยากาศโอ้โหอ้าวต้นต้นอะไรนะต้นไอ้ผักตบตอนแรกเยอะอยู่หายไปแล้ว
เนี่ย
ลอยไปตามน้ำแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่จะเป็นบรรยากาศของคลองบางป่านะคะ อ่าใครอยากลงน้ำบ้างคะยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะอ้าปากกว้างค่ะ อ้าปากกว้างยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะส่งจูบค่ะ <laughs> เด็กชอบน้ำมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
บ้านริมน้ำก็ต้องระวังเด็กหน่อยนะครับเรื่องเด็ก
ใช่เราต้องระมัดระวังเด็กอ่ะเดี๋ยว
นี
เรานั่งถ่าย่รูปตรงนี้ด้วยดีกว่า
วิวสวยมากๆนะครับ วิวตรงข้ามก็เป็นบ้านสวนเกษตรนะครับ
สีเขียว
บรรยากาศดีนะคะน้องแหม่มเนาะ
ใช่อากาศดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มองหาที่ดินนะคะ
เออ
ที่จะทำการเกษตรนะคะเพาะปลูกนะคะหรือว่าจะทำบ้านสวนนะคะคุณผู้ชมคะ
ไปแล้วเนาะ
ใช่ไม่ว่าจะติดน้ำหรือไม่ติดน้ำนะคะแหม่มนะคะจาก
อยากบ้านน่ะ
NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ
บ้านเรา
เราก็มี <laughs> มีคนพูดแทรกตลอดเลยแบบว่าคิดไม่ออกเลยว่าจะพูดอะไรดีเขากำลังเลียนแบบหรือเปล่า
เขากำลังจะกลับบ้านเราค่ะเมื่อกี้บอกอยู่ค่ะ
เขากำลังจะกลับบ้านเราเหรอเอาเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมอยากได้ติดน้ำหรือไม่ติดน้ำนะคะแหม่มมีให้คุณผู้ชมเลือกไม่ว่าจะเป็นบ้านนะคะหรือว่าเป็นที่เปล่าก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ขอไปยืนอยู่ตรงนั้นพี่ณัฐจับจับน้องขนมปังไว้ก่อนเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายในบรรยากาศของน้ำให้คุณผู้ชมเห็นก่อน
เรียกป้าแหม่มหน่อยป้าแหม่มขึ้นมา
เปียกไปซะแล้วพี่ณัฐคะเปียกไปแล้ว <laughs> ใครอยากเต้นกับป้าแหม่มคะยกมือขึ้นใครอยากเต้น <laughs> เขาอยากกลับบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะก็จะเป็นริมคลองบางป่านะคะที่เป็นบ้านของคุณอาพี่ณัฐค่ะเขาก็จะทำสะพานนะคะลงไปนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้ลักษณะแบบไหนมีปลูกมะพร้าวนะคะคุณผู้ชมมีปลูกต้นไผ่นะคะแล้วก็จะมีต้นขนุนเดี๋ยวมันจะพาไปชมต้นขนุนแล้วเขาก็จะมีมะม่วงตรงนี้ด้วยนี่ต้นใหญ่กำลังออกดอกนะคะมีฝรั่งแล้วก็มีมะนาวมะนาวนี่ได้ได้ใช้ประโยชน์แล้วอันนี้ต้นอะไรคะพี่นัท
อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโดนี่จะเป็นสวนสวนในพื้นที่เมื่อกี้คุณอาของพี่นัทบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณร้อยกว่าตารางวาก็เกือบประมาณสองงานนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าขึ้นอยู่กับการจัดสรรพื้นที่นะคะแล้วก็ตรงนี้โอ้โหน้องขนมปังวันนี้เร็วนี่ค่ะน้องขนมปังดูขนมปังดูเอาไหมโอ้ยหนังน้ำหัวแล้วมั้งลูกนี่ดูสิคะนี่นี่
ไม่ใช่งู
ไหน
งู
งูเหรอจริงเหรอทำไมป้าแบบไม่เห็น <laughs> หรือว่าเห็นงูแล้วป้าแบบไม่มองมองไม่เห็นอะไรนะ
ก็กลัว กลัว
น่ากลัวอันนี้นะคะเป็นขนุนนะคะคุณผู้ชมดกมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าจะมีประมาณหนึ่งต้นมีมีสองต้นนะคะได้ได้ทานแล้วแล้วก็จะมีปลูกมะกรูดนะคะปลูกมะกรูดหนูระวังโดนหนามมะกรูดนะคะโดนหนามมะกรูดตามหัวแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีมะนาวมีมะกรูดนะคะเป็นแบบพื้นที่ย่อมๆนะคะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมนะคะ
ไม่ไอ้งู
อยากจะได้ที่ดินนะคะทำสวนนะคะปลูกบ้านสวนการเกษตรนะคะยามเกษียณนะคะแหม่มแนะนำที่โคราชเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าสถานที่ที่กำลังถ่ายทำคลิปวิดีโอไปฝากคุณผู้ชมนะคะเป็นเป็นแชร์ไอเดียบ้านสวนริมน้ำเนี่ยเราอยู่กันที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นบ้านของคุณอาพี่ณัฐนี่ค่ะ บ้านของคุณอาพี่ณัฐจะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ข้างบนเป็นไม้เป็นบ้านไม้เก่าแล้วเอามาสร้างใหม่ ข้างล่างจะทำเป็นปูนนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของสวนด้านด้านตรงกลางของบ้านดีกว่า โอ้โหพี่ณัฐคะขอเก็บภาพตรงนี้หน่อยนะคะอ่ะเร็วๆตรงนี้อ่ะยิ้มหวานอ่ะปากกว้าง โอเคไปนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมในตรงกลางบ้านละมาเปิดประตู จะทำประตูสองด้านนะคะ ปิดไว้ไปเลยอ่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะค่ะคุณผู้ชมนะคะ อยากจะมีที่ดินนะคะ ปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ หรือว่าจะทำเป็นเอ่อเพาะปลูกไปก่อนนะคะ ยังไม่สร้างบ้านแหม่มก็มีที่ดินให้ที่ให้ลูกค้านะคะ ได้ได้ซื้อเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ จะอยู่ที่โคราชบ้านเองนะคะคุณผู้ชมเนื้อที่เริ่มต้นนะคะ ก็มีตั้งแต่ไม่ถึงร้อยวานะคะ หรือจำนวนไร่เยอะๆนะคะ มีติดน้ำไม่ติดน้ำนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะนสสี่จนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้วิวเขาก็จะมีที่ปักธงชัยนะคะ อันนั้นจะเป็นเอกสารเอกสารสิทธิ์นสสามกคุดเขียวค่ะ สนใจบ้านสวยทำเลดีนะคะ หรือที่ดินสวยๆ ราคาถูกนะคะ ราคาย่อมเยา เงินสดเงินผ่อนนะคะ ปรึกษาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเรา ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate เจ็ดแปด ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันใหม่ รอชมนะคะ
ครับขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเราหนึ่งช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ